กล้อง
<laughs>
อ่ะเอายัง
เอาเลยค่ะ
ก็วันนี้ครับก็มาซื้อรองเท้าบูทเนาะมันเป็นของที่แบบต้องใช้ในสวนนะแต่แล้วก็ยี่ห้อที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับ คือไม่ได้โฆษณาให้เขาเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผมหรอกเพียงแต่ว่า แต่ผมอยากจะแบบแชร์ให้เฉยว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้ตากบมันดีจริงๆ คือแบบมันนุ่มเนาะพื้นมันนุ่ม อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูเนี่ย
เดี๋ยวลดให้220
<laughs> เนี่ยครับมาซื้อที่ตลาดป้าร้านชื่อร้านอะไรเนี่ย
ปิยพันธ์ค่ะ
ปิยพันธ์นะฮะ
ลดเต็มที่เลยอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยมันใส่สบายแล้วมันนุ่มที่ผมชอบก็คือว่า
เอาให้200เลย
เวลาเราเหยียบอ่ะพื้นมันนุ่มกว่ารองเท้าบูททั่วไปที่ผมเคยใช้เนาะอันนี้ครับก็แวะมาซื้อได้นะตลาดจันทร์นะครับ
พี่ไป 200เลยพี่
โอเค
<laughs>